นะคะ เอ๊ะ
เสร็จยัง
แปดริ้วเมืองน่าอยู่เป็นยังไงทำไมถึงชื่อว่าเมืองแปดริ้วเด็กๆใครรู้บ้างรู้แล้วยกมือขึ้นค่ะ
ดูเฟิร์ส ทำ เมย์เสร็จยัง วัน
ใครรู้ไหม
ไปพี่เฟิร์สไปดูกับพี่เมย์
ใครรู้ไหมแปดริ้วไหนไหนลองบอกคุณครูสิคะทำไมถึงชื่อแปดริ้วเมืองน่าอยู่ เอ๊ะ เอ๊ะทำไมถึงเรียก
นี่ดู
แปดริ้วเมืองน่าอยู่
กดออกดีนะไม่กดออกดีนะ อันนั้นไม่ใช่เพื่อน
มีคน
ประกบหน่อยนะน้องเมย์
ยังเสียงดังอยู่เล
มาหน่อย
ย มีคนยังเสียงดังอยู่เลย
ดินสอมีป่ะเอาดินสอยางลบด้วยนะมีไหม
คุณครูสอนคะ
ผัดกัน
เรียนอะไรเหรอคะ
ขา
ไม่ได้กลับมาอีกครั้ง
คุณครูคะวันนี้เรียนอะไรเหรอคะ
เรียนเรื่องหน่วยแปดริ้วเมืองน่าอยู่ค่ะ
ไม่รู้แม่เหมือนกันงงกับมันเหมือนกัน
แปดริ้วเมืองน่าอยู่นะคะเด็กๆแปดริ้วคำว่าแปดริ้วนะคะ มาจาก แปดริ้วเราเนี่ยมีปลาช่อนเลยเด็กๆรู้จักปลาช่อนไหมคะ
โอ้ในแปดริ้วมีปลาช่อน
แปดริ้วมีปลาช่อนปลาช่อนในแม่น้ำบางปะกงนะคะตัวมันใหญ่มากเลยพอตัวมันใหญ่แล้วก็มีคนเนี่ย
ปลาช่อน
เขาไปจับมันได้ค่ะลูกไปจับมาเสร็จแล้วเขาก็มาแล่ มาแล่มาแล่เป็นเส้นๆก็จะได้แปดเส้นก็เลยเรียกว่า
ใช่
แปดริ้วเอ๊ะใครเขียนหน้าจอคุณครูเนาะใครเขียนหน้าจอคุณครูคะลูก
เขียนอยู่
เขียนหน้าจอนะจ๊ะ แต่วันนี้เราจะมาเรียนถึงคำขวัญประจำจังหวัดแล้วก็สัญลักษณ์ประจำจังหวัดไหนมีเด็กคนไหนรู้จักคำขวัญของ
เอาแล้วหนูจะพูดทำไมหนูไม่ได้ ครูคะวันนี้มีการบ้านไหมคะ
ฉะเชิงเทราบ้างคะ ตอบคำถามคุณครูก่อนสิคะว่าใครรู้จักคำขวัญของจังหวัดฉะเชิงเทราบ้างเด็กๆรู้ไหมคะ เด็กๆมีใครรู้ไหม
ไม่รู้
รู้ไหมคะ
จังหวัดของสัตว์ลง
ถ้า ไม่รู้คุณครูจะสอน ให้เด็กๆรู้จักนะคะ
คำขวัญจังหวัดฉะเชิงเทรา
คำขวัญประจำจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
เจ็บไหมมือ
พูดตามคุณครูนะคะลูก แม่น้ำบางปะกงพูดสิคะ
แม่น้ำ บางปะกง
แหล่งชีวิต
แม่น้ำบางปะกงแหล่งชีวิตพูดดิ
แม่น้ำบาง
บางปะกงแหล่งชีวิต
ค่ะ
น้ำบางปะกง
พระศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโสธร
แหล่งชีวิต
พระศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโสธร
พระศักดิ์ พระโสธร
พระยาศรีโสธร
พระยาศรีโสธร
พระยาศรีโส
ปราชญ์
ธ
ปราชญ์
ภาษาไทย
ร ภาษาไทย
เขาอ่างลือใน
เอาอ่านเลยนะ
ไปดิ
ป่าสมบูรณ์
ป่าสมบูรณ์
อันนี้คือคำขวัญประจำจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะแม่น้ำบางปะกงแหล่งชีวิตนะคะ
เขาอ่างฤาไนป่าสมบูรณ์
แม่น้ำบางปะกงเนี่ยอยู่คู่กับคนฉะเชิงเทราหรือคนแปดริ้วมานานแล้วนะคะ แม่น้ำเนี่ยทำให้คนในฉะเชิงเทราเนี่ยมีอาชีพไม่ว่าจะเป็นอาชีพประมงแม่น้ำก็ยังมีอาหารให้เห็นให้ชาวแปดริ้วเนี่ย
เอา ประมง ประมง
ได้ทานแล้วก็ยังมีประเพณีและวัฒนธรรมของ
เลยแมว
ชาวแปดริ้วที่อยู่ใน
หวานอ่ะ ได้สาหร่ายนี้มา
คู่แม่น้ำบางปะกงด้วยนะคะเด็กๆ
สาหร่ายนี้เขาซื้อมาทำนะ
ต่อไป คำว่าพระศักดิ์สิทธิ์
สาหร่ายนี้ของญี่ปุ่นเขาซื้อมาทำ
หลวงพ่อโสธร เด็กๆรู้จักหลวงพ่อพุทธโสธรไหมคะ ไหนใครเคยไปบ้าง
รู้จักหลวงพ่อโสธร
คะ
รู้จักไหมครับ
ใครเคยไปสักการะหลวงพ่อโสธรบ้าง
เคยไปบ้าง
เคยไปไหมลูก เคยไปไหมคะ
อร่อยอร่อย
เคยไปไหมลูก
อร่อย
ใครเคยไปยกมือขึ้นใครเคยไปโอ้โห
เคยไปไหม ยกมือโอ
เก่ง้มากเลยค่ะเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของเราจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
ขับรถผ่านไม่ถือว่าไปนะ
ต่อไปคำว่า
อ๋อ
พระยาศรีสุนทรปราชญ์ภาษาไทย พระยาศรีสุนทรปราชญ์ภาษาไทย
อา อาเซ
เป็นปูชนียบุคคลของชาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะเป็นนักปราชญ์ทางด้านภาษาไทยเป็นผู้ตกแต่งตำราเรียนชุดแรกของไทยเรียกว่าแบบเรียนหลวงนะคะ
แล้วก็มา
แบบเรียนหลวง
ค่ะ เขาอ่างรือในป่าสมบูรณ์ เด็กๆเคยไปเที่ยวไหมคะเด็กๆเคยไหนใครเคยไปเที่ยวยกมือขึ้นหน่อย
แล้วลูก
ในนี้มีน้ำตกแล้วก็มีสัตว์หลายอย่างเลยอาศัยอยู่เป็
ยกมือ อยู่ไปเอายกมือ
ที่ไหนคะ
นสถานที่ท่องเที่ยวที่สร้างชื่อให้กับเราจังหวัดฉะเชิงเทราเลยนะคะเด็กๆ
ที่ไหน
ยกมือ
อ่างลือในเขาอ่างลือในยังไม่เคยไปลูก
<laughs> ไม่เคยไปไม่เป็นไรค่ะ
ว่าง
ต่อไปเรามาเรียนรู้สัญลักษณ์ประจำจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะเด็กๆ
นี่มาดูสัญลักษณ์ประจำจังหวัดเร็ว ปลาช่อนเหรอ
หน้าของ
ภาพแรกนะคะ
ปลาช่อน
ภาพแรกจะเป็น
ไปแล้ว
ศาลหลักเมืองนะคะลูก ศาลหลักเมืองไหนใครเคยไปยกมือขึ้น มีใครเคยคุณพ่อคุณแม่พาไปไหมคะ
ยกมือ
เราจะไปสักการะนะคะ ต่อไปค่ะ แม่น้ำบางปะกงไหนใครเคยไปเที่ยวบ้าง
ที่บอกไม่เคยค่ะคือไม่ได้ว่าอะไร
แม่น้ำบางปะกง
แม่น้ำบางปะกงหนูเคยไปเนี่ย
เดี๋ยวไว้ถ้าโรงเรียนเราเปิดเทอมนะคะคุณครูเนี่ยจะพาเด็กๆไปเที่ยวชมแม่น้ำบางปะกงอยู่หน้าโรงเรียนของเราเลย
ปลา
แม่น้ำบางปะกงเห็นไหมคะเส้นทางคดเคี้ยวเลย
เนี่ยหนูไป เลยมากเลย
ไปโรงเรียนกันอยู่ตรง
ต่อไปค่ะหลวงพ่อพุทธโสธร
โรงเรียนอยู่
หลวงพ่อพุทธโสธรเด็กๆส่วนใหญ่มัก
ตรงหน้าโรงเรียนบางประกง
หลวงพุทธโสธร
จะเคยไปเพราะว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดฉะเชิงเทราเลยนะคะ
ไม่นาน
เอ๊ะอะไรอีกนะที่เป็นของประจำนี่พระยาศรีโสธรปราชญ์ภาษาไทย
บ้านไหน บ้านไหน
ถ้าเด็กๆไปสักการะหลวงพ่อพุทธโสธรนะคะจะเห็นท่านยืน ประดิษฐาน
ถามว่ามีกันบ้าง
ทางไปวัดหลวงพ่อเลยนะคะลูก
แต่คุณครูยังไม่ได้บอกเพิ่ม
เขาให้เรียนก่อนมาเดี๋ยวก็สั่ง
ต้องตอบคำถามก่อน
ต้องตอบคำถามนี่ไงเขต
ดูเรียน
หนูก็ตั้ง
อนุรักษ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไน
หนูก็ตั้งน่าจะมีนะ
เห็นไหมคะถ้าใครอยากไปนะคะให้คุณพ่อคุณแม่พาไปนะคะมีน้ำตกแล้วก็มีสัตว์มีช้างเขาจะเปิดให้เข้าเป็นฤดูไปนะคะ
หนู
ไม่
ต่อไปค่ะ
ไม่ แม่ก็ส่งไป แม่ก็ส่งไปแล้วอ่ะ
ฉะเชิงเทราของเราเนี่ยมีวัดสวยๆมากเลยเอ๊ะเด็กๆคุณครูอยากรู้จังเลยอะภาพที่คุณครูชี้อยู่เนี่ยเป็นภาพวัดอะไรคะ เด็กๆรู้ไหมคะไหนใครรู้ตอบให้
ไหนอ่ะ อ๋อวัดหลวงพ่อโสธรไงลูก
ฟังหน่อยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ
วัดไหน
ต่อไปค่ะภาพ ถัดมาภาพอะไรเอ่ย
เมืองครับ
เก่งมากมีคนรู้ด้วยขนาดโรงเรียนเรายังไม่เปิดเทอมแต่ถ้าเกิดโรงเรียนเราเปิดเทอมเด็กๆจะเห็น
แต่เขาเคยไปนะ
กันเลยอันนี้คือโบสถ์ของหลวงพ่อ ของโบสถ์ของวัดเมืองนะคะ
เลย
วัด
มียักษ์ด้วย
ต่อไปค่ะ
โสธรวัดเมือง
ภาพล่างภาพล่าง
แม่มียักษ์ด้วยยักษ์ก็จะมา
วัดสมาน
วัดอะไรนะคะมีคนตอบด้วย
วัดสมาน วัดสมาน
ปวดมา
เก่งมากเลยค่ะ
ครับ
ต่อไปค่ะอันนี้
พระพิฆเนศ
วัดอะไรคะ
พระครู
วัดหงส์ทองวัดหงส์ทองเนี่ยจะอยู่ในแม่น้ำอยู่ในแม่น้ำเลยนะคะเป็นวัดที่สวยงามอีกหนึ่งวัดในจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
แม่หันไปดู
เยอะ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 
สวย
ก็อยาก
สัญลักษณ์ประจำจังหวัดของเราถ้าพูดถึงฉะเชิงเทราหรือแปดริ้วทุกคนก็พูด
ผลไม
เรียน
ถึง้ผลไม้
ละไม
เด็กๆจะรู้
้ขึ้นชื่อผลอะไรมะ
อะไรคะ
แมง
แม่อะไรผม
ผลไม้อะไรคะ
มะม่วงครับ
มะม่วงมีมะม่วงเป็นผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
ม่วง ไอ้ เป็นมะม่วง สีอยากใจ
มะม่วงมีทั้งมะม่วงสุกมะม่วงหวานมะม่วงเปรี้ยว
มะม่วงร้อนแล้วคุณดีกว่าไม่ใช่ ไม่เลย
ทบทวนให้เด็กๆนะคะพูดตามคุณครูพร้อมๆกันเลยนะคะ
จีจี
เป็นคำขวัญแม่น้ำบางปะกงแหล่งชีวิต
แม่น้ำบางปะกง อะไรต่อนะแม่ไม่ได้เดี๋ยวเข้าหน่อย
แหล่งชีวิต
ด้วยคือ
แห่งชีวิต
แม่น้ำบางปะกงแหล่งชีวิต
พระศักดิ์สิทธิ์
พระศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อ
ปะกง พระ
หลวงพ่อโส
โสธร
ศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโสธร
ธร
พระยาศรีโสธร
พระยาศรี
พระยาศรี
ป่าภาษา
โสธร
โสธร
ไทย
ปราชญ์ภาษาไทย
ภาษาไทย
อ่างลือในป่าสมบูรณ์
อยาก
เขาอ่างลือในป่าสมบูรณ์
ตาม
เขาอ่างลือในป่า
อันนี้คือคำขวัญนะคะ เด็กๆจะต้องท่องให้ได้นะคะลูก
สมบูรณ์ แม่น้ำบางประกงแหล่งชีวิต
แม่น้ำบางปะกงแหล่งผู้คนคะขอรอบนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ศักดิ์หลวงพ่อ
พูดพร้อมๆกันนะคะแม่น้ำบางปะกงแหล่งชีวิต
พระศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโสธร
แหล่งชีวิต
พระศักดิ์สิทธิ์
พระยาศรีโสธร
พ่อโสธร
ปราชญ์ภาษาไทย
พระยาศรีโสธรปราชญ์ภาษาไทย
เขาอ่างลือใน ป่าสมบูรณ์
เขาอ่างลือในป่าสมบูรณ์ นี่คือคำขวัญของจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ สัญลักษณ์ของเราก็มี ภาพแรกคือหลวงพ่อ โสธร
พ่อ หลวงพ่อโสธร
สัญลักษณ์ประจำจังหวัดคือหลวงพ่อโสธร
ค่ะ แล้วก็อันนี้คืออะไรนะคะ
นี่คือที่ไหนแม่น้ำอะไรแม่น้ำอะไร
แม่
แม่น้ำบางอะไร
หมดแล้ว
บางปะก
น้ำ
ง
แม่น้ำบางปะกงค่ะ
มันไม่หล่นดูดิ มันไม่หล่น
อะไรอร่อยไหมคะ
ต่อไปค่ะ
อร่อยนอนด้วยนอนเขย่าก็ไม่ออกอ่ะ
อันนี้คือ
นี่
ทำไมมันไม่ออกอ่ะ
วัดอะไรนะคะ วัดสมาน
วัดสมานหรอ
หมา บ้าซาหมา
ค่ะ
เบาลูกเบา
ต่อไปผลไม้ประจำจังหวัดคือ
อา
มะ
ม่วง
ม่วง
มะม่วงเปรี้ยว
มะม่วงเปรี้ยวมะม่วงมันมะม่วงหวานก็มีใช่ไหมคะ
ดู ดูดีๆลูก
มาดู
เฮ้ยทุเรียน
มาดู
นี่คือ
เอามะม่วงดีกว่า
มายากลนี้
ฉะเชิงเทรา กิจกรรมวันนี้นะคะคุณครูอยากจะให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอของตนเอง
ไม่ออกเขย่าให้เรา
นะ
กล่าวคำขวัญจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็ส่งคลิปเข้ามาให้
เด็กๆอัดคลิปวิดีโอ
แล้ววันนี้มีการบ้านไม่ต้อง
คุณครู แล้วก็เพื่อนดู
นะ
ทำได้ไหมคะไหนใครทำได้ยกมือขึ้น
PLG
ใครทำได้ยกมือขึ้น
บล็อก
สนใจเรียนอ่ะ
ใครทำได้ยกมือขึ้น
จะไม่ได้
วีคออน
อย่าลืมถ่ายคลิปส่งมานะคะ ต่อไปค่ะ เป็นใบงานนะคะ
แล้ววันนี้ไม่ถึงบ้านเหรอ
ใบงานปริ้นกันมาหรือยังเอ่ยสองใบนี้นะคะ
ไม่ได้กินเลยค่ะ
ออน
ไม่ได้ปริ้นไม่เป็นไรค่ะ
ตอนบ้าน
ให้เด็กๆดูแล้วทำ ไปก่อน แล้วเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ปริ้นมาแล้วค่อยทำส่งให้คุณครูนะคะ อย่าลืมส่งการบ้านกันด้วยนะคะ มาถึงใบงานใบที่หนึ่งก่อนเลย
รูปอะไรรูปบ้าน
ใบงานที่หนึ่งนะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นจับ
รูปบ้านโรงเรียนนี่อันนี้เลย
คู่ กับภาพแล้วก็ระบายสีให้
อันนี้เลยนี่
ใบงานใบงาน
ถูกต้อง
อันนี้เอาดู
ภาพที่หนึ่งเป็นภาพอะไรเอ่ย
หนูอย่าเพิ่งสงสัยว่าหลายใบหนูทำกันบ้านก่อน
ภาพที่หนึ่งเป็นสถานีตำรวจใช่แล้ว
เอาเลยปากกาเอาปากกา
ภาพที่สองเป็นสถานีดับ
เอาลงมา
เพลิง
ลงมาเลย
ภาพที่สามเป็น
อ๋อ
โรงพยาบาล ภาพที่สี่เป็น ที่ทำการ
ที่ทำการไปรษณีย์
ไปรษณีย์
รถไปรษณีย์
สถานีตำรวจจะคู่กับภาพอะไรเอ่ย คู่กับภาพอะไรดีคะ
โอ้
คู่กับภาพอะไรลูก
นี่ ผู้ร้าย
ผู้ร้ายใช่ไหมคะเด็กก็ล
แล้วทหารให้ดูแบบ
อันนี้
ากลงไป
นี้
ตำรวจ
เลย ลากลากลาก
ได้
ลากไปหานี่
โรงเรียนก็ต้องหาเด็ก
ร้อยเลย
หาโรงเรียน
เสร็จแล้ว
ไอ้สถานีดับ
โรงเรียน
ภาพที่
เพลิงไอ้จับหมุน
ต้องหาเด็ก
สอง
ยนต์เคลื่อน
สถานีดับเพลิงจะต้องไปที่ไหนคะ
สอง
ไปภาพที่
นี่สถานีเพลิงต้องไปที่หนึ่ง
กำลัง ไฟไหม้เลย
ลุก
เด็กๆก็โยงไปแบบนี้
ตอนแรกกับลูก
โยงเส้นเลยนะคะ
ไปหาเด็ก
โยงเส้น
ก็นี่ไงเห็นไหม
ต่อไปค่ะ ภาพโรงพยาบาล โรงพยาบาลมีไว้สำหรับ
อ๋อเหรอ
ทำอะไรนะคะ
เออจับโจร
โรงพยาบาลมีไว้สำหรับ รักษาผู้
เราเป็นสาย
ป่วย
น้ำตา
เด็กก็โยงไป
หนูลากอะหนูไม่ดูเลย
เอาพาไป
สุดท้ายที่ทำการไปรษณีย์
เออที่สองขึ้นมานี่
นี่เรื่องการไปรษณีย์เขาไว้ทำอะไรส่งเอกสารนี่
ที่ทำการ คู่กับ
ส่ง
คนส่งจดหมายหรือบุรุษไปรษณีย์
จดหมายนะไม่ใช่ตำรวจ
แล้วลูกไม่เอาตรงจุดนี่อ่ะลูกไปลากอ่ะ
ลากให้ตรงจุดนะคะเด็กๆค่อยๆลากพยายาม
เออ แล้วแต่ โรงพยาบาลไปหาคนไข้
ลากให้เป็นเส้ น
ไม่สบาย
ตรงนะคะ
มาสองข้าง
แล้วแต่เอาที่สบายใจ
แล้ว เสร็จแล้วเฉลยนี
ไม่ขึ้นไม่ได้ลูก
่โยงเสร็จแล้ว
ที่ทำการไปรษณีย์ไปหาใคร
เด็กๆก็ ค่อยระบายสีให้สวยๆนะคะเหมือนคุณครูเลย
บุรุษไปรษณีย์
ไปฉีกด้วย
อย่าให้สีออกนอก
ระบายสี
รูปภาพนะคะ
ผมไม่ได้นะ
เดี๋ยวค่อยระบายนะคะ ไปที่ใบงานที่สองก่อน
ระบาย
ใบงานที่สองเลขอะไรเอ่ย
ระบายสีผมไม่ได้
เลขอะไรคะ
ระบาย
เลข7
ไม่ได้
เลข 7เสือมีกี่ตัวช่วยคุณครูนับหน่อย
ไม่
เสือมี 1
ระบาย ผมไม่ได้
2 3
อ้าว
4
ไม่
5 6
ไม่
7คุณครูอยากรู้จังเลยอ่ะเลข 7เขียนอย่างไร
ออกไป
เด็กๆเขียนเลข7เป็นไหมคะ
ไม่
เลขเจ็ดเขียนไงเขียนเป็นไหม
วันนี้
เลขเจ็ด
นับว่ามีกี่ตัว
เลข7ขีดมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แล้วก็ขีดลงแบบนี้ ใช่ไหมคะ
เจ็ด แปดเก้าสิบ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26
เดี๋ยวคุณครูเขียนอีกตัวหนึ่งมีคน เขียนเลยนะคะ เด็กๆ ขีดไปข้างหลัง
เขียนเลข
แล้วก็ขีดลงมา
ค่ะจะ
ที่มีลง
ได้ส่งครู
เลข 7แบบนี้
เจ็ด
เขียนตามรอยปะให้สวยงามนะคะ
น่ะอู้ นี่
พอเด็กๆเขียนเสร็จแล้ว
เขียนให้มันสวยๆ
สวยอะ
เด็กๆเขียนเสร็จแล้วเอาคุณ
หนูเขียนทหาร
ไป พอเด็กๆเขียนเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลย เขียนตรงรอยและก็ระบายสีภาพส่งมาให้คุณครูดู
เขียนไม่เคยมองเห็น
ให้สวยงามเลย อย่าลืมนะคะ
ได้เขียนอะไร
การบ้านเรามีของแผ่น
กดทหาร
อ๋ออะไร
แล้วก็ให้เด็กๆอัดวิดีโอพูดคำขวัญจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็ส่งคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ
เอาหางลงมา
เอาแม่มา
วันนี้ก่อนจากกันคุณครูจะให้เด็กๆร้องเพลงหรือเอาอะไรดีนะ
เขียนตามรอยปู่
เดี๋ยวครูจะเปิดเพลงให้เด็กๆฟังหนึ่งเพลงเลย
มาฟังเพลงกัน
ก่อนนะคะ
ไม่เสร็จ
ฟังเพลงครูนี่
มีเพลงใครพร้อมแล้วใครพร้อมแล้วเต้นไปพร้อมๆกันเลย
มาเต้นกันเร็ววิน Just Dance Kid Two Five Little Monkey เอ้ย Five Little Monkey กูคิดตัวนึงละ
กระโดดเต้นเลยลูก เดี๋ยวค่อยทำใบงานนะคะ
เต้นกัน
เต้นไปก่อน
เต้นเต้น มาเต้นให้ครูดูไง
กระโดดเต้นเลย
หนูเต้นอะไร เต้นเร็ว เต้นเต้นเร็ว
กระโดดเลยค่ะ
เต้น ขึ้นข้ามหน้าหน่อยเต้นนี่ลูกยืนขึ้นเต้น เดี๋ยวเจอลูกยืนเต้นดี
ตัวนี้
เราขึ้นมาฝั่งนี้ก็ได้
จากตรงนี้นะคะ
Three little monkeys jumping on the bed. One fell off and bumped his head.
อ๋อ
Mama called the doctor and the doctor said,
No more monkeys jumping on the bed.
อ้าวโยกเลยค่ะ ลูกไปงานเดี๋ยวค่อยท
ยืนขึ้นเต้น
Monkeys jumping on the bed. One fell off and bumped his head.
หนูมันไม่รู้ มึงยังไม่พาไปเจอไอติมนะ ขึ้นเต้น
Mama called the doctor and the doctor said,
ขึ้นมา ยืนขึ้น
ครูก็บอกว่า
เต้นเต้น
One little monkey jumping on the bed. Fell off and bumped his head.
ขึ้น
Mama called the doctor and the doctor said,
ำ
No more monkeys jumping on the bed.
จบแล้ว ค่ะ วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ เจอกับคุณครูใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ เราเจอกันเวลา
นะ
10:30นะคะ
ไม่ได้
สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องแปดริ้วเมืองน่าอยู่นะคะ
เหรอ
เด็กๆท่องให้ได้นะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ครูฝนจะมาถามว่าเอ๊ะเด็กๆเรียนหน่วยอะไร แล้วคำขวัญประจำจังหวัดมีอะไรบ้าง เด็กอย่าลืมไปท่องทบทวนมาให้นะคะ แล้วอย่าลืมส่งการบ้านใบงาน2แผ่นแล้วก็อัดคลิปวิดีโอมาให้คุณครูด้วยนะคะ
เอาไป
วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัส
อืม
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ